มาครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเหน่ตวงทรัพย์นะครับ อยู่ที่ร้านตวงทรัพย์เฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการทำสีนะครับ พอดีวันนี้มีลูกค้านะครับ ได้นำโต๊ะอาหารตัวนี้นะครับ ขนาด สอง เมตรนะครับ เมตรคูณสองเมตรนะครับ สูง แปดสิบ นะครับทุกคน ให้เรามาทำสีใหม่นะครับ อันนี้เป็นสภาพก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเก็บงานทำสีนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปิดโต๊ะนะครับ อาพอดีมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ได้ทำนำโต๊ะอาหารตัวนี้นะครับ มาให้เราทำสีนะครับ นี่ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการเจียเอาสีเก่าของเขานะครับ ออกก่อนนะครับ เครื่องมือที่เราใช้นะครับเขาเรียกว่าเครื่องเจียหรือว่าลูกหนูนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าเจ็ดนะครับสำหรับเปิดแผ่นเรียบหน้ากว้างๆนะครับ ตอนนี้เราลงกระดาษทรายเบอร์หยาบอยู่นะครับ และตอนนี้เราก็เปิดหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เบอร์หยาบก็จะทำการขัดสีเก่าออกได้ง่ายกว่านะครับ
เรามาดูกัน
แต่ว่าพื้นผิวของชิ้นงานนะครับ ก็จะขรุขระอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดตามขาตามอะไรนะครับ ด้วยลูกหนูที่เบอร์สี่ครับ เป็นลูกหนูเบอร์ที่เล็กกว่า แต่ว่าสามารถเข้าตามซอกตามมุมตามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ได้ดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของกระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะค่อยมา ลงเบอร์ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากขัดตรงขาเสร็จนะครับ เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตามขานะครับ ตามขาเราก็จะใช้ใบเล็กหน่อยนะครับ เป็นหน้าสี่ครับผม และนี่ก็คือหลังจากที่เราขัดตามแผ่นแล้วก็ตามขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่เปิดออกมาแล้ว ก็ยังไม่เรียบนะครับ ชิ้นงานก็จะยังเป็นเสี้ยนไม้อยู่บ้างนะครับแล้วก็จะมีรอยแตก
เรามาดูรอบๆนะครับแล้วก็ดูที่
รอยแยกแล้วก็ยังไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ
หน้าไม้นะครับอันนี้
เราก็จะมาขัดอีกรอบนึงนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะใช้ใบละเอียดกว่านะครับ กว่าครั้งที่แล้วในการขัดนะครับ ระหว่างเนี่ยครับ อันนี้คือตรงขานะครับที่เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำการขัดละเอียดนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้มันก็จะเป็นคลื่นๆเห็นไหม ถ้าเราไม่ขัดเนี่ยมันจะคลื่นตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาลบมนลบอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากใช้ลูกหนูในการขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่ละเอียดพอครับเราก็มาใช้ใบละเอียดพร้อมกับเครื่องสั่นนะครับในการขัดเพื่อให้ชิ้นงานเรา ละเอียดมากกว่าเดิมนะครับพร้อมกับใช้เครื่องขัดตัวนี้แหละครับในการลบเหลี่ยมลบมุมต่างๆของชิ้นงานเรานะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนการขัดและลบเหลี่ยมลบมุมต่างๆของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการรองพื้นก่อนนะครับเป็นสีรองพื้นนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำการพ่น แล้วก็ขัดแล้วก็พ่นแล้วก็ขัดอยู่อย่างเงี้ยประมาณสามรอบนะครับการที่เราใช้สีรองพื้นก่อนลงสีเงานะครับหนึ่งเลยเพื่อให้สีรองพื้นเข้าไปอุดเสี้ยนลบรอยเสี้ยนต่างๆนะครับเพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติในการที่พอลงสีไปปุ๊บเสี้ยนไม้ต่างๆที่อยู่ในเนื้อไม้นะครับมันจะโผล่ขึ้นมานะครับจังหวะนั้นเราก็จะใช้กระดาษทรายละเอียดนะครับขัดแล้วก็ลูบขัดแล้วก็ลูบแล้วก็พ่นแล้วก็พ่นอยู่อย่างนี้นะครับสามรอบนะครับก่อนที่เราจะไปทำการลงสีเงานะครับ และนี่ก็คือชิ้นงานที่ได้รับการลงสีรองพื้นไปทั้งหมดสามรอบแล้วนะครับหลังจากรองพื้นเสร็จนะครับเราก็จะมาทำการดูร่องรอยรอยแตกรอยแยกรอยแผลต่างๆก่อนนะครับเพื่อทำการโป๊แล้วก็แต่งสีก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรารองพื้นเสร็จไปหนึ่งรอบนะครับเรามาทำการถู รอยแตกรอยอะไรนะครับ ฝาทับตรงนี้นะครับทุกคน เก็บงานอีกรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นรูเป็นอะไรเราก็โป๊ทับไปอีกรอบนะครับ นี่ตรงไหนเป็นรอยเราก็โป๊
แผลใหญ่ครับ
อันนี้ดูแล้วหลังจากที่ให้ช่างดูน่าจะเป็นไม้สะเดานะครับทุกคน
และหลังจากที่เราทำการโป๊สีขัดสีแต่งสีต่างๆให้กับชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการลงสีเงารอบแรกกันแล้วครับทุกคน และช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับแก่การลงสีเงามากที่สุดนะครับ ก็คือช่วงเย็นๆนี่แหละครับ หรือว่ามืดๆนะครับ เพราะช่วงนี้จะไม่ร้อนนะครับ สีเงาจะไม่พองขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือชิ้นงานที่เราได้ทำการลงสีเงาเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่หนึ่งนะครับทุกคน
อันนี้ก็ลงเงาเสร็จแล้วนะครับรอบแรก แค่รอบเดียวนะครับรอบแรกเลย
และหลังจากนั้นช่างก็ได้ทำการลงสีเงารอบที่สองเสร็จไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ
ลองพื้นไปสามรอบ
และเดี๋ยวเรามาดูรอบสุดท้ายรอบที่สามครับผม
A few moments later.
มาครับ แล้วก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ นี่ก็คือชิ้นงานที่เราได้ทำการพ่นสีเงาไปแล้วสองรอบนะครับ และช่างก็ได้ทำการขัดและเตรียมพื้นผิวในการจะลงสีเงาอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะลงสีนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวชิ้นงานของเราให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าพื้นผิวของเราไม่มีฝุ่นแล้วก็แมลงตกอยู่นะครับ และหลังจากนั้นเราก็ทำการเริ่มพ่นสีเงากันได้เลยครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่เราทำสีกันมาประมาณสองวันแล้วนะครับ
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ พ่นครบ
อันนี้เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะครับสำหรับการลงสีครั้งที่สามนะครับ แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับรอให้สีแห้ง และนี่ก็ได้แล้วสำหรับโต๊ะอาหารนะครับ ผมไปถามคุณลูกค้าแล้วนะครับ ว่ามันคือไม้อะไร เขาบอกว่าโต๊ะตัวนี้คือไม้มะม่วงป่านะครับ ตอนแรกที่ขัดออกมา ผมคิดว่าน่าจะเป็นจามจุรี แต่เอ๊ะลายมันไม่ขึ้น แต่พอขัดออกมากลิ่นเหมือนสะเดา เราก็ไม่แน่ใจอีก ก็เลยถามเขานะครับ ว่ามันคือไม้อะไร พอดีได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าคือไม้มะม่วงป่านะครับ นี่ไม้แผ่นเดียวใหญ่ๆเลย และสำหรับการทำสีครั้งนี้นะครับ ก็คิดคุณลูกค้าไป สี่พันห้าร้อย บาทนะครับทุกคน